เฮ้ยวันนี้ เราไม่สามารถที่จะใส่วิธีการคิดให้กับคนทุกคนได้ สอนวิธีการคิดออกแรงลงไปใส่ความคิดทั้งหมดหูกูรักมึงมากเลยกูใส่มึงเสร็จปุ๊บมึงเอาของกูสูตรเสิร์ชทั้งหมดกูไปหมดเลยเหนื่อยไม่เหนื่อยพี่ เหนื่อยแล้วพี่เห็นด้วยผมไหมว่าเวลาเป็นเรื่องสำคัญมากๆใช่ไม่ใช่ ถูกไหมเวลาของผู้บริหารแม่งโคตรสำคัญเลยพี่ บางขั้น ทำธุรกิจ100 ล้านผมบอกเวลาพี่เนี่ยแม่งโคตรสำคัญเลยพี่เป็นคนที่ขับดันให้มันยอดมันขึ้นเป็น10 ล้านอะ ถูกไหมปีนึงมันขึ้นเป็น100 ล้านเนี่ยเพราะงั้นเนี่ยเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วสิ่งที่ผมจะบอกคือ การที่เราจะใส่ความคิด อะไรให้กับใครเนี่ยพี่เห็นด้วยผมไหมครับว่าเราต้องเลือก เราไม่สามารถใส่ปูพรมได้เพราะบางคนมันอาจจะไม่ใช่วันนี้ก่อนที่เราจะใส่ความคิดอะไรเข้าไปเนี่ยเราต้องเลือกว่าคนคนนั้นน่ะ เป็นคนที่ใช่หรือไม่ใช่ถ้าเราใส่ความคิดที่ใช่กับคนที่ใช่ผลลัพธ์ออกมาเป็นไงพี่มันก็ใช่